สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับ ซึ่งเป็นสูตรสามตัวบนนะครับ ก็จะมีอยู่สามสูตร สองสูตรเป็นสูตรเดิมดั้งเดิมใช้มาหลายงวดใช้มาตั้งแต่ในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรใหม่ ลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ เป็นสูตรนะครับ ทั้งตรงแล้วก็ทั้งกลับเนาะอ่านะครับ ก็จะมาจับ นะครับสรุปชนกันให้ดูนะครับสามสูตรสามตัวบนในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ว่าจะมีเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ สูตรนะครับรายละเอียดวิธีการคำนวณนะครับ ผมก็ลงให้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ใครอยากดูขั้นตอนการ คำนวณสูตรเนาะก็กดย้อนไปดูนะครับในคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะครับเนาะ หวยเด็ดจัดไปจัดทำคลิปขึ้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะผมไม่ใช่ผู้วิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับ ว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวด ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม อ่ะนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับ ก็สามารถพูดคุยแบ่งปันข้อมูลกันนะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ก็ใครกดไลค์กดแชร์ ขอให้โชคดีถูกหวยสามตัวบนนะครับในงวดนี้เด้อนะครับสาธุนะครับเนาะอ่ะนะครับสาธุแล้วนะครับกดไลค์นะครับเนาะ <laughs> อ่ะนะครับเรามาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมสรุปไปให้แล้วนะครับโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับ ใครยังไม่ได้ดูนะครับตรงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเด้งขึ้นมานะครับ กดเข้าไปดูได้นะครับโค้งสุดท้ายบนล่างลงให้ตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับรีบๆไปนะครับดูกันเดี๋ยวเลขจะ อั้นก่อนเดี๋ยวเลขจะดังนะครับเผื่อไปตรงกับเลขดังก่อนนะครับเนาะตัวเลขนะครับแต่ละตัวผมก็คัดมาจากสูตรที่ผมทำทั้งหมดนั่นแหละครับเนาะอ่ะนะครับเรามาดูใน สูตรกันเลยนะครับสามสูตรสามตัวบน สูตรแรกนะครับสูตรที่หนึ่งนี้ก็จะเป็นในสูตรดั้งเดิมนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนี่สูตรนี้นะครับตัดเข้า ห้าศูนย์เนาะเออนะครับเป็นสูตรสี่เก้าเก้านะครับ สูตรสี่เก้าเก้าในงวดนี้นะครับก็จะได้หกแปดเก้า เก้าแปดเก้า หกสามเก้าแล้วก็เก้าสามเก้านะครับได้แค่นี้นะครับซึ่งปกติของเขาชุดเต็มนะครับจะได้แปดชุดนะครับเนาะซึ่งในงวดเนี้ยนะครับน่าจะไปชนกันในที่ในหลักหน่วยนะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่านะครับ ก็หลักหน่วยนะครับก็คือให้เก้าตัวเดียวนะครับก็ นี่แหละครับตามนี้นะครับ ในชุดแรกนะครับผ่านไปเนาะอืมนะครับ เนี่ยสูตรเนี้ยในงวดที่แล้วเข้าห้าศูนย์เนาะอ่านะครับ สูตรสี่เก้าเก้ากับสูตรสิบเก้าปีเนี่ยชอบมาในตัวตัดนะครับ นี่นะครับในงวดที่แล้วเนี่ย หนึ่งศูนย์ห้าเนาะหกศูนย์ห้านี่ก็เกือบสามตัวแล้วนะครับเนาะแต้มเดียวนะครับเนาะถ้าเป็นเจ็ดนี่ก็ได้เฮเลยนะครับเนาะเออนะครับ อ่ะต่อไปก็จะเป็นในสูตรสิบเก้าปีนะครับก็ทำควบคู่กันมานะครับสองสูตรนี้นะครับ ทิ้งไม่ได้เลยนะครับสองสูตรนี้สูตรสี่เก้าเก้าแล้วก็สูตรสิบเก้าปี สูตรสิบเก้าปีในงวดที่แล้วนี่ ไม่มาเนาะในงวดที่แล้วนี่ น่าจะสลับกันหรือเปล่านะครับเนาะเนี่ยนะครับงวดที่แล้วให้มา แต่งวดก่อนนี้เข้าอยู่นะครับตัดนะครับนำไปตัดเข้าอยู่นะครับงวดวันที่หนึ่ง สิงหานี้เข้าอยู่นะครับพอมาวันที่สิบหกนี่หลุดนะครับเนาะก็น่าจะสลับกันกับสูตรสี่เก้าเก้าเนาะสิบเก้าปีนะครับ งวดนี้แหละนะครับไม่น่าจะสลับแล้วนะครับงวดนี้น่าจะเข้าทั้งสองสูตรเลยนะครับหรือเปล่าอันนี้ก็มารอดูกันนะครับ สิบเก้าปีนะครับในงวดนี้ก็จะมีเจ็ด ศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดสาม สามเจ็ดสามสี่นะครับในชุดหลักร้อยเป็นเจ็ด ต่อมาหลักร้อยเป็นสี่ก็จะเป็นสี่ ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ สี่สามสามแล้วก็สี่ สามสี่นะครับนี่แหละครับสำหรับในสูตรสิบเก้าปี ก็ เนาะผมว่ามีโอกาสนะครับ ซึ่งมันไป ชนกันนะครับอ่าไม่ใช่สิซึ่งมันซึ่งซึ่งซึ่งมันจะไปเหมือนกับงวด ที่ผมทำมาเนาะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเนี่ย ซึ่งไม่ได้ในชุดเต็มนะครับถ้าเป็นชุดเต็มนี่ก็จะได้สิบสองชุดเนาะอันนี้เป็นแปดชุดนะครับ ซึ่งน่าน่าจะชนกันนะครับน่าจะไปชนกันในที่ในหลัก นะครับในหลักสิบนี่แหละอ่านะครับชนกันในที่สามเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นสามนะครับเนี่ย ปกติหลักสิบก็จะได้มาสามหลักเนาะอืมนะครับสำหรับในสูตรนี้ สำหรับ ที่ผมจะให้ดูก็คือมันจะมีในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับอ่าวันที่หนึ่งเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งสูตรสิบเก้าปีก็จะได้แปดชุดเหมือนกัน อ่านะครับ สูตรสี่เก้าเก้านะครับก็จะได้สี่ชุดเหมือนกันนะครับ ก็ ไม่ได้คำนวณก็คือมันมันไม่ได้ลงล็อกแบบนี้ไปทุกงวดนะครับ ก็มันนานๆนะครับจะกว่าจะออกครับตั้งแต่ผมทำมานี่แหละครับมีมีงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วก็ หนึ่งกันยายนนะครับที่มันมาลงล็อกเป๊ะนะครับสูตรสี่เก้าเก้าก็ได้สี่ชุดนะครับปกติได้แปดชุดสูตรสิบเก้าปีนะครับก็ได้แปดชุดนะครับปกติได้สิบสองชุดเนี่ยบังเอิญว่าเหมือนกันเลยแล้วก็บังเอิญว่านะครับเนี่ย สูตรสิบเก้าปีนะครับก็ไปตัดเข้านะครับ ตัดเข้าศูนย์เจ็ดเนี่ย อ่าเนี่ยอันนี้เข้าบนสูตรสิบเก้าปีเข้าบน ส่วนสูตรนะครับสี่เก้าเก้านี่ อ่าเนี่ยเข้าล่าง นะผมก็เลยสังเกตว่าเอ๊ะนะครับมันน่าจะคล้ายๆกันนะครับซึ่ง มันก็มีสูตรสิบเก้าปีเนี่ย มีเลขเจ็ดเหมือนกันนะครับมีเจ็ดมีศูนย์เหมือนกันเนี่ย เออมันอาจจะคล้ายๆกันก็ได้นะครับแถมยังมีสามเนี่ยเนี่ยมีสามเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนสูตรสี่เก้าเก้านี่ก็ มีเจ็ดนะครับมีอ่ามีเก้านะครับมีเก้าเหมือนกันด้วยเออนะครับ ก็ไม่แน่นะครับเนาะอ่ะนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในสูตรใหม่นะครับ สูตรที่สาม เป็นสูตรใหม่ ลงงวด นี้นะครับเป็นงวดแรกเนาะอ่านะครับหนึ่งทับเก้าทับ หกสี่นะครับงวดแรก อ่านี่นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด สี่ชุดนะครับ หลักร้อยนะครับจะหลักร้อยก็จะเป็นเด่นตัวเดียวเนาะหลักสิบแล้วก็ในหลักหน่วยนะครับก็จะอย่างละสองเนาะ ก็จะมีสามหกแปด สามหกเก้า สาม เจ็ดแปด แล้วก็สาม เจ็ดเก้านะครับเนี่ย ก็จะเป็นนะครับใน สี่ชุด ของสูตรใหม่นะครับลงงวดแรก นี่นะครับ เอาง่ายๆนะครับดูแบบนี้นะครับมันบังเอิญเหลือเกินนะครับที่ ติดสามมาทุกสูตรเลยนะครับ ลองลงมา ก็จะเป็นเก้านะครับเก้ามาสองสูตรแล้วก็จะเป็นเจ็ดมาสองสูตรนะครับ แล้วก็หกอ่า นี่เลยครับ เด่นๆก็คือสามนะครับ สาม มาเยอะเลยสามสูตรนะครับ รองลงมาก็จะเป็นเก้า หก แล้วก็เจ็ด เนี่ยนะครับ อย่างละสองสูตรนะครับนี่นะครับเนาะอ่ะนะครับชอบตัวไหนก็นำไปจับนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนี่ย ก็แคปหน้าจอกันไปนะครับก็นำไปตัดสองตัวนะครับเนี่ยสองสูตรเนี่ยสูตรสี่เก้าเก้ากับสูตรสิบเก้าปีเนี่ยนะครับชอบมาในตัวตัดนะครับถ้าตัดมันก็มีตัวตัดมันที่ที่ที่เหมือนกันอยู่นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยหกสามนะครับในสูตรสี่เก้าเก้าเนาะ เนี่ยหกสามนะครับ เหมือนกันเลย เนี่ยก็เจ็ดสามอันนี้สามเจ็ดเออนะครับสูตรใหม่นี้ไปตรงกันกับสูตรเก่าเลยนะครับ ในที่สามหกแล้วก็สามเจ็ดนะครับ แล้วก็จะมีตัวไหนอีก แปดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามสามเก้า อืมนี่ครับ แล้วก็จะเป็นสามเก้าเนาะ เนี่ยตัดตรงข้ามตรงนี้นะครับสามเก้า เออนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ลองลองนำไปพิจารณาดูนะครับซึ่งผมก็ลองลองนำไปเปรียบเทียบนะครับกับหวยงวดนี้นะครับออกวันพุธเนาะ อ่านะครับหวยออกวันพุธ มันก็จะมีพุธแรกนะครับพุธแรกของปีนี้ก็คือออกไปแล้ว ก็จะเป็นในงวดของวันที่สิบหก มิถุนายนนะครับงวดก่อนเลยครับ เนี่ย ก็ในพุธนั้นนะครับสูตรสี่เก้าเก้าแล้วก็สูตรสิบเก้าปีนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสูตรสี่เก้าเก้านี่ก็จะ ไปเข้าในที่บน นะครับเนี่ยเข้าสามตัวด้วยนะครับ ให้ไปหกแปดหนึ่งออกมาแปดหกหนึ่ง ส่วนสูตรสิบเก้าปีนี่ก็เข้ามาล่างเนาะ อ่าเนี่ยนะครับ ตัดเจ็ดหนึ่งเนาะตัดตรงข้ามกันเนี่ยผมก็ตัดไว้ให้ด้วยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด อันนี้ก็หกหนึ่ง นะครับเนี่ย เฮ้อนะครับก็ไปตรงกันกับสูตรลับด้วยนะครับเนาะ ก็ในงวดนี้นะครับสูตรลับ นะลองมาเปรียบเทียบกันสูตรลับกับสูตร สี่เก้าเก้านี่ก็จะมีสามเก้านะครับ สามเก้าไปตรงกับสูตรลับนะครับ อ่านะครับตรงกับสูตรลับกับสูตรใหม่นะครับสี่เก้าเก้าแล้วก็สูตรใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเจ็ดเก้านี่ เจ็ดเก้า ก็มาชนกันนะครับสูตรลับกับสูตรใหม่มาชนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นหกเก้า เจ็ดเก้า หกเก้า สามเก้าเนี่ย ที่มา ชนกันนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่านี่เป็นสูตรลับนะครับก็งวดที่เราพลาดไปนะครับงวดนี้น่าจะมาแล้วแหละนะครับเนาะสูตรลับนี่ เออนี่แหละครับ เนี่ยในพุธนั้นนะครับ พุธนั้นก็เข้าบนล่างนะครับเนี่ย สูตรสิบเก้าปีเนี่ยก็เหมือนในงวดเนี่ย หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยก็ เข้าบนล่างเหมือนกันก็แสดงว่ามีโอกาสนะครับจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับใน สูตรนี้แหละนะครับสูตรสิบเก้าปีนะครับสูตรสิบเก้าปีสูตรสี่เก้าเก้าแล้วก็จะเป็นในสูตรใหม่นะครับ อ่ะก็แคปหน้าจอกันไปพิจารณาดูนะครับก็ขอให้นะครับสมาชิกทุกทุกท่านโชคดีนะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับ นี่เลยครับเนาะก็จะวงที่เขาชนกันให้นะครับ เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ สามหกนะครับ สามเก้าเนี่ยอ่านะครับก็ ลองลองนำไปพิจารณาดูตัวหนึ่งที่ผมชอบในสูตรสี่สิบเก้าปีนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่แหละครับถ้าเป็นสามตัวนะครับ ชอบตัวนี้นะครับ นะแล้วก็ตัวนี้ เออนะครับ ที่มาทั้งสามสูตรเลยก็จะเป็นเด่นสามนะครับเนี่ย ก็ถ้าไม่ชอบชุดนี้นะครับก็ลองนำไปจับสาม สามไหนก็จะเป็นสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะครับเนาะอ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกนะครับทุกทุกท่านโชคดีนะครับกับในสูตรนะครับสามตัวบนนะครับสูตรสามตัวบน นะครับสามสูตรจับชนสามสูตรก็สมาชิกขอกันเข้ามานะครับก็มาจับมาชนกันให้แล้วนะครับชอบตัวไหน อยากได้ตัวไหนนะครับก็นำไปจับนำไปตัดนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับก็ใครยังไม่ดูโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับผมลงให้ไปตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวตรงท้ายคลิปนะครับหลังจากที่ นะครับสิ้นเสียงผมไปนะครับเนาะก็จะมีคลิปเด้งขึ้นมานะครับก็กดเข้าไปเลือกดูได้นะครับก็จะมีโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับในโค้งสุดท้ายเฉพาะ ล่างนะครับก็ใครชอบแนวไหนชอบแบบไหนนะครับก็ไปเลือกชมกันได้นะครับหวยออกวันพุธเนาะ พุธที่สองพุธที่สองนะครับก็หวังว่าสองสูตรเนี้ยนะครับสามสูตรเนี้ยนะครับจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ขอให้เข้าในตัวเน้นแล้วกันนะครับเนาะก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ